ค่าซ่อมมันต้องมีประมาณ6-7 พันนะไม่รวมโป๊ะนะ
สามตัวให้ตีประมาณเท่าไหร่
สัก6,500ครับคุณอาเนี่ยคุณอาน่าจะซื้อมาถูกหลักร้อยเชื่อผมเหอะกำไรเยอะแล้วหมดนี่สักหมื่นได้ไหมล่ะคุณอา เนี่ยขอ10,000ให้คุณอาเลยแม็กเขาเรียกของปีตรงแม็กครับอันเนี้ยแต่มันเขียนคำว่าแม็กเนี่ยที่ขาด
มอบให้
อะไรรู้ป่ะคอม้าแล้วก็โป๊ะอันเนี้ยถ้าเกิดจะใช้ได้จริงๆนะต้องสร้างตัวนี้ใหม่เลยครับเพราะว่าเราแฝนไว้นานๆเคยร่วงมาทีมันต้องแฝนไงมันวางไม่ได้ไงอย่างเงี้ย ร่วงแล้วโป๊ะตรงนี้แตกด้วยแต่บอกเลยว่าโอกาสเสี่ยงอย่างเงี้ยเสี่ยงที่ไปทำติดเสี่ยงมากมันผุหมดเลยอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยแสงมันอ่ะมันอาจจะถ้าเกิดติดได้มันจะพลิบค่าซ่อมมันต้องมีประมาณ6-7
ไม่
พันนะไม่รวมโป๊ะนะ
สามตัวให้ตีประมาณเท่าไหร่
สัก6,500ครับคุณอาเนี่ยคุณอาน่าจะซื้อมาถูกหลักร้อยเชื่อผมเหอะกำไรเยอะแล้ว
นานโอ้
ครับนี่เขาได้6,500เลย แล้วนี้เท่าไหร่อ่ะอันนี้เอาด้วยไหมได้ทีเดียวอันนี้แน่นแล้วเนี่ยราคาแน่นคือแบบว่าซื้อให้แบบว่าเราเอาไปขายต่อเราไม่ได้กำไรอันนี้บอกในคลิปเลยเนี่ยอันนี้ชุดเนี้ยคือมาแล้วไงเฮ้ยคุณอาไม่มีทางได้กำไรตรงนี้แน่นอนอันนี้แสงกิเลนจะถูกไม่แพงมันจะแพงเก็บตั้ง เก็บจะตั้งนอนขึ้นไปนี้ฮะหมดนี่สักหมื่นได้ไหมล่ะคุณอา เนี่ยขอ10,000ให้คุณอาเลย
มัน500ไปกัน
10,500 บาทนะครับ2 3 4 5 10นี่คุณอาลองนับดูก่อนนับตรงนี้เลยครับอันนี้จบที่10,500 บาทครับนี่ดูมีแค่นี้นะแสงจันทร์ก็โป๊ะไม่มีนะครับสภาพน่าจะกลับมายากครับลองซ่อมดูก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องสร้างใหม่หลายอย่างอันนี้จะเป็นแสงกิเลนนะครับพวกโซล่าอย่างเงี้ยราคาถูกมากเลยเนี่ยอย่างเงี้ยใครมีอย่างนี้ก็สามารถส่งมาขายได้นะครับผมยินดีไปซื้อถึงที่นะครับที่นี่ก็อ่างทองนะครับเนี่ยมาไกลยังอ่างทองติดตามไว้ครับสวัสดีครับ